ครับก็สวัสดีครับวันนี้เบสก็จะเดินทางไปที่ผามะนาวนะครับผม ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าผามะนาว เพิ่งเปิดใหม่ได้ไม่นานว่าจะสวยงามแค่ไหนนะครับผม เดี๋ยว ไปติดตามชมกันเลยนะครับผม ครับ
เอาอีกแล้ว
ถ่ายอยู่บ่เนี่ย
อายุ
ตาย
อ้าว
เอาออกอ่ะ
ไปแล้วก็เตรียมเพาะฮะอะไร
อย่าพึ่ง น้ำบ่ทันได้เบิดนี่สีแรกอยู่นี่
มี
เลย
อ้าวเอ้ยไม่ใช่ อ้าวพี่มีชูมาขายอยู่นี่เหรอ ขายดีไหม
ขายได้อยู่ลูก
แล้วไหนพี่เอ อ๋อวันนี้ไม่ค่อยมีคน
วันจันทร์อังคาร
มีคนน้อย
อ๋อ ครับผมเดี๋ยวเข้าไปข้างในกัน
ข้าวหอม
อ๋อกบมือกล้อง
หอม ถึงแล้ว
มือกล้องข้าวหอม
โอ้น้ำลายเหนียวใส่กันเว้ย
คือ
อุ้ย
ครับเราก็ได้มาถึง ผามะนาวแล้วนะครับผม เดี๋ยวหาที่จอดรถก่อนนะครับ อึ๊บ
กระป๋องกองให้
วุบวุบวุบจั่วเข้าไป มา ถือตัวนี้ด้วย power bank อ่ะ ไปแล้วก็ลงไป
เออสายยังเป็นสายยังเว้ย
ได้
อาลุงพลังวันนี้เขาบอกว่านักท่องเที่ยวน้อยนะครับผม
โอ้มีคนแผน
เอ้ย เออโอ้โห
มาเบิ่งเองเนาะ
ทำไมไม่พูดว่าไม่
เอาข้าวหอม
เอามือกล้องไหม
ฮัลโหล
ไป เดี๋ยวเราก็ไปชมกันนะครับท่านผู้ชม ว่าเขาจัดแจงสถานที่
ค่ะ
ปรับเปลี่ยนสถานที่สวยงามแค่ไหน
โอ้ยจะอุ้มเหาะไป
มา
ใส่หมวกคือเท่
ยังไม่
บริไทยมันแต่เขามาที่แล้ว
ถ่ายแล้ว
ถ่ายอยู่ถ่าย
ให้ร้านลูกชิ้นพร้อม
ใหญ่ยี่ตัวนี้
อืมพี่มีชู
มือกล้อง
พี่มีชู
รถไม่มี
เบสครับ
ครับผม
โอ้ได้ไป
เบสครับ
อ้าว
อ้าว
ผาอีเกิ้งก็จะไม่มีอีเกิ้งบ่
หาพี่เบสก็จะไม่มีพี่เบส
โอ้วันนี้เงียบ ผมมาเช้า
ป้ากินข้าว
ซุ่มอะไรไม่มีไฟซุ่มอะไร
มันเป็นจุดมันบ่
ถ่ายรูป
อ๋อ
พ่อพาไปดูหน่อยอยากดู
ก็ดูอะ
ไม่จะตก
แต่ก็ช่าง
ครับเดี๋ยวผมก็จะพาไปดูนะครับว่า มีจุดชมวิวตรงไหนบ้าง น่าถ่าย คนเขาก็มาท่องเที่ยวกัน <laughs> เยอะแยะมากมายเลยครับ โห สุดยอด โอ้ย ผาชันมากเลยครับดูนะ ครับ มาตามผมมาครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปเที่ยวผามะนาวครับ <coughs> อะไรต้นมะนาวผีเอ้า นู่น <laughs> เห็นไหมเองบอกว่าไม่มีมะนาวนะต้นมะนาวผีเห็นไหมเนี่ย
ต้นมะนาวมันมีผีเลย
เอ้ยเขาทำลานด้วยเนี่ย ถ่ายด้วยเนี่ย มาถึงจุดแอดนี่ แอดผามะนาวครับนี่ จุดถ่ายครับผม เฮ้ย เอา
จับมือมา
นู่นฝ่ายฝ่ายนู่น
ถ่ายนู่นไปนู่นเลย
บริเวณนู่น
ถ่ายลงไปนู่น สวยไหม เดินไปใกล้ๆนู่นเออ เห็นไหม เห็นไหมจุดชมวิวผามะนาวนี่ตรงนี้ ถ่ายรอบๆนู่นถ่ายไปอย่างเงี้ยเออ
ถ่ายกล้อง
ถ่ายนิ่งๆเรื่อยๆช้าๆดีจะหันไว้ เห็นไหม เราก็มากับทีมงานนะครับวันนี้ โอ้ ฮะเอา ทีมงานเอา ทีมงานลงบ้างมาเอา
เดี๋ยวไปบ่ฮอดมาบ่ฮอดพาของหน้าอยู่
เดี๋ยวค่อยมาถ่าย เดี๋ยวค่อยมาถ่าย
โอ้อยู่นู่นอยู่ข้างบน
ว้าว
ต่อไปก็เจ็ดเล่าเล่า เล่าหัว
เล่ากัน
แอดผามะนาว
ว้าว อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูป
สุดยอดไหมครับผมพามาวันนี้
ถ่ายรูปหน่อยอ่ะยกมือ
ทริปนี้
อ่ะยกมืออย่างนี้
เดินทางด้วยความลำบากยากเย็น
อ่ะมองกล้องมองกล้องมองกล้อง
<laughs> กว่าจะ กว่าจะถึงนี่ทุลักทุเลมากนะ เส้นทางแบบโอ้โห
ไม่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  ไม่ไม่ไม่ลงไม่ได้ไม่ไม่
นี่ แต่ไม่มีหัวเนาะหัวกระทกนะ
ครับเออตรงเห็นห้าวห้าวกันตกเลยนี่
อ่า
เฟ้อ
อันนี้เขากำลังเห็ดอยู่ทางข้างล่าง
คนเมาไป
แม่นบ่โอ้ก็เสียดให้ยางข้างล่างอีก
อืมนี่สันหนึ่ง
หน้ามืด
มาเดินลงมาตะกล้อง <laughs> กดสองครั้ง
เดี๋ยวแนมขับรถขึ้นมาแนมขึ้นมาเห็นบ่ตรงนี้แหละ
ถือข้างหนึ่งว่ะเออ
เดี๋ยวแนมขึ้นมา
กึกกึก น่ะ กดให้มันแรงๆว่ะ เออ ดูดิ มีต่อไปเขาจะสร้างโครงการนี้มีจะจะจะมีถนนด้านล่างอีกนะครับ ดูยาวไปนู่น เดินลัดเลาะไปเรื่อย เออมีป่ายูคาทำไม ดูนะ
จับเวท ไทยเบาอยู่นี่ ไทย
ก็ขอใครดูไม่ไป
ไปถึงไหนมา
นี่ไงนั่ง
มียางไปไหนตัว เฮ้
ฮะ
มียางไปเรื่อยเรื่อยลงไปถึง
คือไหมครับตะกอน
เปิดรถหน่อย
<laughs> วิวสวยไหมฮะ
รถกุญแจโทรศัพท์อยู่ในรถ
อ้าว นี่ครับดูพ่อวอนครับพ่อผมเองนะดูเนี่ย <laughs> แต่งตัวซะอย่างหล่อเลยเนี่ย วันนี้มาพาชมธรรมชาติสวยงามนะครับ อ้าว มีที่สักการะด้วยหลวงปู่ทวด นี่นะครับผม โอ้ ว่านะ
ไปอยู่กับพ่อหอนั่งข้างล่างนั่งข้างล่าง
เท่าหอมเท่า
ไปนั่งนั่งไปนั่ง
ก็อมรินทร์ ก็เปลี่ยนแปลงมาจากจากที่วันนั้นเบสพาอมรินทร์มาใช่ไหม มันแบบว่ามันไม่เป็นอย่างนี้เออ ผ่านมาอีกแค่ไม่กี่เดือนเองดูดิ สถานที่นี่แบบ อย่างสวยงามอะครับ แล้วดูดิ ตอนนั้นผม ไม่ได้ถ่ายทำให้ดูก่อนที่เขาจะมาปรับปรุงนะครับ ถ่ายทำไปแล้วแต่ว่าคลิปมัน ดันมีปัญหานะ โอ้โหเฮ้ยเป็นอย่างนี้เลยอ่ะ ดู เป็นเหมือนห้องโถง ฮะมีทางลัดเลาะไปอีกนะ ดูตากล้องไม่สนใจกล้องเลยอ่ะเดี๋ยว
ว้าว
คัสโซ เอ้ยไหนปีนขึ้นไปดิ ปีนขึ้นไปดิ นู่นขึ้นไปข้างบนนู่น นู่นนู่นปีนขึ้นไปนะ
โอ้ย
อืมเอาเอาเอา
โอ้ยหัวโขกหัวโขก อ่ะนั่งลง
ทำไทย
เออ
ไม่ไม่อะ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ก็เขา เขาก็จัดได้งามดีเนาะ แล้วบางนี้มันแบบเนาะ
ใส่หินใส่หินเนี่ยเป็นหิน
พ่อระวังนะพ่อ มันมาอยู่ซื่อๆอีหลี
มันเป็นแบบคือจังมองนั่งกินชากินกาแฟยังไงเนาะมองนี้เนาะ
อะ
มีโต๊ะคันมีโต๊ะกลางมองนี้เนาะพอเนาะ
รถตัดเลย
เออ
ตัดนี่ออกแล้ว
เออ
เขามาปลูก
ขบวน
นี่ก็พวก เป็นเฟิร์นป่ะเป็น
อันนี้ว่าธรรมชาติสร้างคนสร้าง
<laughs>
อ้วนอ่ะ
เบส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 
โอ้
เขาหอมจับน้องด้วย
มันจะรอดไหมฝนไม่ตกมา ฮะ
เขาหดน้ำเขาหดน้ำ
บ่
เอ้ย เอ้ย
เริ่มเฉาแล้วครับผม ไม่เป็นไร ว่ากัน แต่ก็ถือว่าจัดสรรได้อย่างสวยงาม
นี่ไงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
มากมอง
เบสบอน้ำสกิด
<laughs>
ห้ามจับ
อืม โอ้
ก็ชอบมานั่งตรงนี้
โอ้ตายหนูกูโอ้ยตายตายตาย
สวยงามครับสวยงาม มีทางลัดเลาะมาเรื่อยๆเรื่อยๆ อ้าว
ไปดึงใบไม้
ครับก็สถานที่ที่นี้นะครับอยู่ระหว่างอยู่
พี่เบสมันมีรูทางนี้ไปอยู่พี่เบส
ไอ ตำบลตะเคียนนะครับ
พี่เบส
อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์นะครับผม
พี่เบส นี่ตรงนั้นก็มีทาง
อันนี้ก็กำลังปรับปรุงแก้ไข
พี่เบสตรงนู้นก็มีทาง
ดูนะครับ เขาก็จะทำต่อไปเรื่อยๆน่าจะทำต่อไปอีกจนสุดนู่นนะนะเพราะมันมันมีขึ้นไปอีกมันบ่
ไปไม่ได้
ไปเลย
อ่า
ไปไม่ได้
อันนี้ผมเคยมาเที่ยวตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยนะครับ มัน ตั้งแต่มันเป็นป่ารกร้างอยู่เลยแต่ก่อนน่ะมีแต่โขดหินแต่ว่ามี มันโขดหินมันสวยงามนะครับอยู่นี่ นี่เขากำลังปรับปรุงใช่ไหมดู แล้วก็จะทำให้มันสวยขึ้น เดี๋ยวรอรอเดี๋ยวผมจะพามาดูอีกนะครับ ตอนช่วงที่มันเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว
เอ้ย
โอ้ยคนอ้วนขึ้นบ่ได้
โอ้โหตะกอนมารอนี่เลยเหรอ
โอ้ดูดิเห็นไหมเขากำลังตับปรับแต่ง เอาหินมาจัดเรียงเป็นบันไดเป็นอะไร
พี่เบส
โอ้ยตก
พี่เบส
ถ้าไปโซนบนก็เขาก็ยังไม่ได้ปรับแต่ง
พี่เบสเห็นถ้ำไหมนั่นน่ะเห็นถ้ำไหม
อ่าฮะ
เฮ้ยได้เดี๋ยวไปดูถ้ำกัน
มีน้ำด้วยนะนั่นนั่นน่ะ
ก็ไปยืนถ่ายรูปดูสิ
กูได้ถ้ำไหมนั่นน่ะ
โอ้ย หอบแล้วล่ะคนอ้วนเอากัน
มันก็ถ้ำ
มันมีน้ำอยู่ข้างในด้วยน่ะข้าวหอมใช่ไหม
ดูพ่อมาแล้วน่ะอย่าไม่เอามันจะตก
อืม กำลังปลูกต้นไม้
มึงมึงดู
ก็อยู่ในช่วงปรับปรุง ไม่เป็นไร ก็
เบ็ด
ถือว่าสวยงามได้ขนาดนี้ก็
มันจริงเลย
โอเคแล้วนะครับ
ตายเลยพูดไปครับว่า
แต่ก็วิ่งเล่นอย่างเดียว ว้าวว้าวว้าว
นี่อยู่แถวไอ้อะไรภูทอกหมดเนี่ยนะ
ได้อะไรทานกันเนาะครับ
ค่ะ
อาหารหลักภาคอีสาน
มาทีนี้ถ้าถ่ายดีๆจะเห็นปลาวาฬตัวเล็กสองตัวนะคะ
ฮึ
ค่ะไปถ่ายได้มุมอยู่ค่ะ
มีปลาวาฬด้วยอ่ะ <laughs>
ทางนี้ได้ค่ะ ขึ้นไปถ่ายตรงไม้โผล่ออกมานั่นนะคะ
อึช
โอ้นั่นบอกประวาน
ใช่ไปไปถ่ายดีๆค่ะทำมุม
ไม่ใช่เรือดำน้ำของประยุทธ์
<laughs>
ไหนขอดูหน่อย
เหมือนเรือดำน้ำ
ประยุทธ์เอาเรือดำน้ำมาจอดที่นี่อ่ะ <laughs>
ไหนอ่ะ
เห็นไหมเนี่ยปลาวาฬอ่ะ
ในป่าวาน
นั่นไง
ประวัน
ไอหินนั่นเหรอ
หินฟอสซิลปลาวาฬ โอ้แล้วเป็นเส้นทางด้านล่าง โอ้โห
ไหนไหนเรือดำน้ำประยุทธ์ไหนป่าวาน
ผมจะเดินสุดไหมครับนี่โอ้ เดินแค่นี้ยังเหนื่อยเลยครับ
ไหนเรือดำน้ำประยุทธ์ไหนป่าวาน
อืม
เดินไปตรงนู้นตัวเองไปตั้งกล้องตรงนู้นตัวเองกลับไปกลับไป
<laughs> ลาวคักๆ ดูให้เป็นประวานนะครับ ไป ไปต่อครับผม ร้อนเหลือเกิน
คือไม่เอาหนูกลัว <laughs> มันสูง
ลานหินสวยงาม
เห็นปลาวานกับแกเลยนะไปยุทธเลย
อยากลง
อายืนแอคค่ะแอคค่ะให้เบสถ่ายรูปให้
ยืนก่อน
เออ
ว่าเหงื่อแตก
โอ้
เบสถ่ายให้หน่อย
ร้อนหมดเลย
หมวกมา
เบสถ่ายรูปถ่ายรูป
กัด
อะไรครับโซ่
ยุงกัด
ไอ้ยุงกัดยุงกัดเหรอ
เปี้ยงหายแล้ว
แล้วก็มี ผู้มาเยี่ยมชมเยอะแยะมากมายนะ ทำไม
ไม่เอาไม่วิ่งไม่วิ่งไม่วิ่ง
เบสไปถ่ายรูปสาวแล้ว แบบประทับเลย
อ้าวเย้เย้ ขึ้นหิน เออ
ระวังเด้อ
จ้ะ
จ้ะ
ขึ้นหิน
จ้ะ
เอ้ยขึ้นหิน
ก็ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะครับมา
ฮ่า
เที่ยวเยี่ยมชม
ตะโกนกัน
ผามะนาวได้นะครับผม
เอ
เดี๋ยวต้องลงไปทางล่าง
อ พี่ลินพี่ลินพี่ลิน
มันสิเบิ่งแบบภาพหวาดเสียวลงไปทางล่าง
ที่ตำบลโคกตะเคียนอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะครับ
เอาเอาลงลงไปทางล่าง
จับมันมาก่อนจะไปดู
ไปท้ายขึ้นข้างบนเลยไหม
หยุดหยุดหยุด
เฮายืนอยู่ข้างบนเบ็ดลง
เออเฮาเฮาไปอยู่เฮาอยู่หน้าผานี่
บ่ไป
ไหนตรงไหน
นี่ข้างล่าง
มันต้องขึ้นไปลานพูนเป็นบ่อน่ะ
เออคือขึ้นพุ่น
นู่นต้องไปยืนฮะ
ตะกอนตะกอนไปแล้ว
ฮะ
จะตก
ท่าแบบไหน
เอาลงไปอยู่ฮะ
นี่ทางขึ้น
นู่นนะมี
เดี๋ยวหอมขึ้นมา เดี๋ยวมานี่มานี่จะพาไป
นี่ลงไปถ่ายหนุนลงไปยืนอยู่
แม่น
ก่อน
เอาไฟขึ้นมานี่
เฮ้ยมาดูดิอย่างสวยเลย
ลงมาถ่ายทำหนัง
ก็มีอันนี้เรือไทยมีสีมีสี
ไอ้เบาหน้าโบกมือแน่ <laughs>
ไปอีกไปอีก
สะท้อนแสง
พี่เบส พี่เบส พี่เบสอยู่นี่ พี่เบส
อะไร
อยู่นี่ นี่ไงอยู่นี่ ข้างล่างก็สวยเลยมีคนลงไปข้างล่างด้วย
โอ้ ครับที่นี่เราก็มีห้องน้ำให้บริการด้วยนะครับนู่นนะ
ยังไงผามะนาวอีกแล้ว
แล้วข้างบนเป็นเขตอะไรเนี่ย ไอ้นู่นฐานอะไรฐานทหารเหรอ ฮะเขาอนุรักษ์บ่ อ๋อเขาเพิ่งมาก่อตั้งมั้งนี่
มันจะไปทำไมฮะรู้เรื่องไหมนี่
ก็มีอนุรักษ์ดูแลอยู่ข้างบนนี้นะครับผมนะ เป็นฐานอนุรักษ์
นี่แหละ
ฐานพิทักษ์ป่าผามะนาวครับผม
แล้วจะเดินไปทำไมมันตามด้วยนั่นมานี่
นี่ อันนี้คือป้ายโบราณโบราณตั้งแต่สมัยยังเป็นเด็กนะนะนี่ นี่แหละป้ายดั้งเดิม แล้วก็ด้านบนก็มีอีกป้ายหนึ่ง แอดผามะนาวเหมือนเดิมเหมือนด้านล่างแต่ตัวนี้เป็นตัวเก่านะครับ <coughs> ตั้งแต่นมนานมาแล้ว หลวงพ่อวอนไปยืน action <laughs> รอเสย <laughs> โอ้บรรยากาศนี่นะครับลานหินสวยงามมากมาย เชิญมาชมมาดูกันได้ครับเดี๋ยวหาว่าเบส โมว่าโมอะไรยังไงมาดูเอง มาต้องมาเห็นกับตาตัวเองนะครับ หรือมีผู้กำกับท่านใดอยากจะมา ทำหนังสร้างหนังอะไรนี้นะครับผมแนะนำเลยครับผามะนาวนี้
บันนี้จะได้น้ำปนบันนี้เอาเอาจะไปซอกได้เอา
จุดสวยงามจุดหนึ่งเลยนะครับผม ก็เชิญเลยครับผม
อยากหอดปีใหม่เถอะเนาะ
<laughs>
กาโซกาโซ ห่วย
ครับเบสก็ขอจบคลิป ผามะนาวไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับผม พอเบสเดินไม่ไหวแล้วเบสเหนื่อย <laughs> ร้อนมาก ครับผม ขอลาไว้เพียงเท่านี้นะครับผม บ๊ายบาย ดู บรรยากาศ สุดยอด
ไม่ได้นะมันข้ามไม่ได้